ฝันร้ายเป็นฝันที่สร้างความหวาดกลัว กังวลหรือวิตกกังวลให้กับผู้ฝัน ฝันร้ายสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เช่น ความเครียด ภาวะซึมเศร้า การใช้ยาบางชนิด หรือปัญหาสุขภาพอื่นๆ สำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึง 10 อันดับฝันร้าย พร้อมความเชื่อที่ซ่อนอยู่ ว่ากันว่าฝันร้ายแต่ละประเภทนั้น อาจมีความหมายแฝงบางอย่างที่สะท้อนถึงจิตใจหรือเหตุการณ์ในชีวิตเรา 1. ฝันว่าตกจากที่สูง ความฝันว่าตกจากที่สูงนั้น เป็นฝันร้ายที่พบได้บ่อยที่สุด ฝันประเภทนี้มักสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ฝัน เนื่องจากเป็นการฝันว่าตัวเองกำลังตกจากที่สูงและไม่สามารถควบคุมการตกได้ ฝันว่าตกจากที่สูงนั้นมักสื่อถึงความรู้สึกไม่มั่นคงหรือสูญเสียการควบคุมในชีวิต 2. ฝันว่าฟันหลุด ฝันว่าฟันหลุดนั้นเป็นฝันร้ายที่สร้างความกังวลให้กับผู้ฝัน เนื่องจากฟันนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความมั่นคงในชีวิต ฝันประเภทนี้มักสื่อถึงความกลัว
Wow.
การสูญเสีย การเปลี่ยนแปลงหรือความล้มเหลวในชีวิต 3. ฝันว่าถูกไล่ตาม ความฝันว่าถูกไล่ตามนั้นเป็นฝันร้ายที่สร้างความตื่นตระหนักให้กับผู้ฝัน เนื่องจากเป็นการฝันว่าตัวเองกำลังถูกใครบางคนหรือบางสิ่ง บางอย่างไล่ล่า ฝันประเภทนี้มักสื่อถึงความรู้สึกกลัว วิตกกังวลหรือความกดดันในชีวิต 4. ฝันว่าอยู่ในสถานการณ์อันตราย ความฝันว่าอยู่ในสถานการณ์อันตรายนั้น เช่น ไฟไหม้ น้ำท่วม หรือถูกโจมตี เป็นฝันร้ายที่สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ฝัน เนื่องจากเป็นการฝันว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ ฝันประเภทนี้มักสื่อถึงความกลัว ความวิตกกังวล หรือความเครียดในชีวิต 5. ฝันว่าสูญเสียคนที่รัก ความฝันว่าสูญเสียคนที่รักนั้น เป็นความฝันที่สร้างความเศร้าโศกให้กับผู้ฝัน เนื่องจากเป็นความฝันว่าตัวเองกำลังสูญเสียคนที่รักไป ฝันประเภทนี้มักสื่อถึงความกลัว ความสูญเสียหรือความตาย 6. ฝันว่าทำผิด ความฝันว่าทำผิดนั้น เป็นฝันร้ายที่สร้างความอับอายให้กับผู้ฝัน เนื่องจากเป็นการฝันว่าตัวเองกำลังทำสิ่งที่ผิดหรือผิดศีลธรรม ฝันประเภทนี้มักสื่อถึงความรู้สึกผิด หรือความกลัวการถูกลงโทษ 7. ฝันว่าอยู่ในที่แคบหรือถูกขัง ความฝันว่าอยู่ในที่แคบหรือถูกขังนั้น เป็นฝันร้ายที่สร้างความอึดอัดให้กับผู้ฝัน เนื่องจากเป็นการฝันว่าตัวเองกำลังถูกจำกัด หรือไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ฝันประเภทนี้มักสื่อถึงความรู้สึกขับข้องใจหรือถูกควบคุมในชีวิต 8. ฝันว่าเปลือยกายในที่สาธารณะ ความฝันว่าเปลือยกายในที่สาธารณะนั้น เป็นฝันที่ร้ายที่สร้างความอับอายให้กับผู้ฝัน เนื่องจากเป็นการฝันว่าตัวเองกำลังเปิดเผยตัวเองต่อผู้อื่น ฝันประเภทนี้มักสื่อถึงความรู้สึกเปราะบางหรือไม่มั่นใจในตัวเอง 9. ฝันว่าหลงทาง ความฝันว่าหลงทางนั้นเป็นฝันร้ายที่สร้างความสับสนให้กับผู้ฝัน เนื่องจากเป็นการฝันว่าตัวเองไม่สามารถหาทางกลับบ้านได้
Wow.
ฝันประเภทนี้มักสื่อถึงความรู้สึกสูญเสียหรือไม่มั่นใจในชีวิต 10. ฝันว่าตาย ความฝันว่าตายนั้นเป็นฝันร้ายที่สร้างความกลัวให้กับผู้ฝัน เนื่องจากเป็นการฝันว่าตัวเองกำลังสิ้นสุดชีวิต ฝันประเภทนี้มักสื่อถึงความกลัว การเปลี่ยนแปลงหรือความตาย อย่างไรก็ตาม ความเชื่อเกี่ยวกับความหมายของฝันร้ายเหล่านี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่พิสูจน์ได้ว่าฝันร้ายแต่ละครั้ง ที่พิสูจน์ได้ว่าฝันร้ายแต่ละประเภทนั้น สื่อถึงความหมายใดๆ อย่างชัดเจน หากฝันร้ายรบกวนการนอนหลับ หรือทำให้รู้สึกเครียดหรือวิตกกังวล แนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือนักจิตวิทยาเพื่อหาแนวทางแก้ไข หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้สติ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แล้วชีวิตจะราบรื่น ดวงเปิด ดวงปัง แน่นอน